バクバクビニハウかっ飛ばして君 now バクバクバニハウ君 'cause one and only 君が世界に存在してる意味を知りたくない。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Monster Ecology ใน part ที่ 3 ของ Fangire โดยใน part นี้เราก็จะพูดถึง Beast Class ของ Fangire
เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีเนื้อหาบางส่วนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นไป และเนื้อหาส่วนใดที่เพื่อนๆทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ
Beast Class หรือคลาสที่มีต้นแบบมาจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฮอต Fangire ฮอต Fangire ปรากฏตัวครั้งแรกโดยแสดงตัวเป็นผู้จัดการบริษัทที่ประสบความสำเร็จในปี 1986 แต่ก็โดนยูริรู้ตัวตนที่แท้จริงและพยายามจะฆ่าเขา อย่างไรก็ตามด้วยการยุ่งไม่เข้าเรื่องของโอโตยะทำให้เขาสามารถหนีไปได้ ต่อมาในปี 2008 โฮส Fangire ได้สวมบทบาทเป็นโจรด้วยกับพิงค์และปิดอิมมาจินในขณะที่เขาเข้าต่อสู้กับเดนโอและเหล่าทารอส เขาถูกทำลายโดยเดนโอซอสฟอร์ม แต่วิญญาณของเขาก็ได้หนีไปได้ และหลังจากฟื้นฟูร่างกาย เขาก็ปลอมตัวเป็นนายแบบวัยรุ่น โดยมุ่งเป้าไปที่เมกุมิ แต่เนื่องจากกลอุบายของเมกุมิทำให้ฮอต Fangire ถูกทำลายโดยคิบะและถูกผนึกไว้ในแคสเซิลโดแลน ความสูง 220 เซนติเมตร น้ำหนัก 280 กิโลกรัม เขาจะถือดาบเป็นอาวุธและมีความสามารถพ่นหมอกได้ ร่างกายส่วนบนของเขาจะได้รับการทาสีใหม่ และถูกใช้เป็นร่างกายส่วนบนของซีบ้า Fangire ซึ่งส่วนล่างของร่างกายก็จะถูกนำไปใช้กับชีฟ Fangire โดยลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ของเขานั่นก็คือนกแก้ว ซึ่งสามารถเห็นได้ที่หัวไหล่ในแต่ละข้างและด้านหลังของศีรษะ โดยในร่างมนุษย์ของฮอต Fangire จะเป็นชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับคาเมนไรเดอร์อากิโตะ ซึ่งชื่อของเขาในปี 1986 นั่นก็คือโชอิจิ และในปี 2008 ก็คือคาโอรุ ชีฟ Fangire กดตัวในปี 2008 โดยอยู่ในร่างมนุษย์ที่ชื่อคุรามาเอะโนบุรุ สะกดรอยตามเมกุมิภายใต้คำสั่งสไปเดอร์ Fangire แม้จะถูกขัดขวางโดยคิบะ แต่ด้วยการแทรกแซงของเคสึเกะทำให้มันสามารถลักพาตัวเมกุมิไปได้สำเร็จ แต่ตัวของเขาก็ได้เริ่มให้ความสนใจกับเมกุมิแทน และได้ไล่ให้สไปเดอร์ Fangire ออกไป เพื่อที่เขาจะได้ครอบครองเธอเพียงผู้เดียว แต่เขาก็ถูกคาเมนไรเดอร์คิบะจัดการลงในที่สุด ความสูง 205 เซนติเมตร น้ำหนัก 135 กิโลกรัม เขามีปืนพกเป็นอาวุธ และความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ของเขานั่นก็คือไก่งวง ซึ่งสามารถเห็นได้ที่ปลายเขาแต่ละข้าง ไรโน่ Fangire ไรโน่ Fangire หรือรู้จักในชื่อมิยาเกะ ตั้งแต่ปี 1986 มิยาเกะวางตัวเป็นหัวหน้าผู้จัดการเอเจนซี่ โดยเฟ้นหาคนหนุ่มสาวที่จะทำงานตามความฝัน เมื่อพวกเขาติดกับดักแล้วมิยาเกะก็จะดูดพลังงานชีวิตของพวกเขา และเก็บของบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความฝันของพวกเขาเอาไว้เป็นถ้วยรางวัลให้กับคอลเลกชันของตน อย่าง Dream Graveyard ต่อมาในปี 2008 เขาพยายามที่จะหลอกวาตารุให้เข้าสู่กับดักของตน แต่ก็โดนปฏิเสธ เขาจึงได้หลอกเคนโกที่รู้จักกับวาตารุแทน ต่อมาเมื่อคิบะได้พบกับมิยาเกะและได้รู้ว่าเขาเป็น Fangire แต่คิบะไม่สามารถเอาชนะเขาในตอนแรกได้ และเมื่อรู้ว่ามิยาเกะเป็น Fangire วาตารุก็ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องเคนโกะจากเขา สุดท้ายคิบะก็ได้ใช้ร่างด็อกก้าฟอร์มจัดการเขาลงในที่สุด ส่วนสูง 265 เซนติเมตร น้ำหนัก 480 กิโลกรัม โดยไลโน่ Fangire จะมีลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ถึง 2 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือนกทูแคนและนกเงือกหัวแรด ซึ่งจะแสดงอยู่ที่ไหล่ทั้งสองข้าง กิตลี่ Fangire หรือชินจิ เขาเป็น Fangire ที่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ที่ถูกมายะหรือควีนในตอนนั้นเล็งเป้าหมายอยู่ อย่างไรก็ตามเขาถูกช่วยไว้โดยคุเรไนโอโตยะโดยไม่ได้ตั้งใจ ในปี 2008 ภรรยาของเขาอย่างเรียวโกะที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งกำลังจะเสียชีวิตด้วยโรคร้าย เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักของเขา ชินจิจึงได้เริ่มขโมยเครื่องประดับต่างๆ เพื่อมอบให้กับเธอเป็นของขวัญ ชินจิได้ทำตามคำขอสุดท้ายของเธอ ในการที่จะไปดูต้นไม้ที่พวกเขาเคยปลูกไว้ด้วยกัน ด้วยความช่วยเหลือจากวาตารุและมิโอะทำให้พวกเขาเดินทางไปถึงต้นไม้นั้น โดยเขาได้รู้ความจริงว่าเรียวโกะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่เธอก็ยังคงรักเขาอยู่ดี อย่างไรก็ตามหลังจากเรียวโกะจากไป ชินจิก็ได้เริ่มคลุ้มคลั่ง แล้ววิ่งเข้าใส่อิกสะที่มาเพื่อจัดการกับเขา และด้วยความโกรธของเขา เขาพยายามที่จะฆ่ามิโอะหลังจากที่เห็นสัญลักษณ์ของควีนบนฝ่ามือของเธอโดยบังเอิญ โดยเขาคิดว่าเขาถูกหลอกมา และเธอตั้งใจที่จะฆ่าเขาเหมือนกับราชินีรุ่นก่อน แต่เมื่อวาตารุได้เห็นมิโอะตกอยู่ในอันตรายทำให้วาตารุปลดล็อกพลังที่แท้จริงของเขา และก็ได้แปลงร่างเป็นคิบะ Emperor Form และก็ได้โจมตีกิลลี่ Fangire จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ชินจิได้คืนร่างเป็นมนุษย์ และในช่วงลมหายใจสุดท้าย เขาก็ได้คลานไปหาเรียวโกะเพื่อพบกับเธอเป็นครั้งสุดท้าย ความสูง 245 เซนติเมตร น้ำหนัก 390 กิโลกรัม ลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ของเขานั่นก็คือนกแร้ง ซึ่งจะสามารถมองเห็นได้จากด้านหลังของศีรษะ ชุดของเขาจะถูกปรับไปใช้กับโพลาแบร์ Fangire อีกด้วย วอทอก Fangire มันสวมรอยเป็นคาวบอยที่ชื่ออาเบรุและพยายามที่จะขึ้นเป็นคิงคนใหม่ ด้วยเหตุนี้เขาจึงสุ่มเลือกเป้าหมาย บุคคลใดก็ตามที่เขาสงสัยว่าจะเป็นคิงคนใหม่ แต่ด้วยความมั่นใจของเขานี่เองทำให้บิชอปได้เตือนเขาว่าตัวของเขานั้นมีความทะเยอทะยานมากเกินไป แต่แล้วในที่สุดด้วยความมั่นใจของเขานั่นเอง เขาก็ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของคาเมนไรเดอร์คิบะ ความสูง 218 เซนติเมตร น้ำหนัก 320 กิโลกรัม เขามีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์เป็นอย่างมาก และมีกรงเล็บหนึ่งคู่ที่เขาจะใช้เป็นอาวุธ ลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ของเขา นั่นก็คือนกนางแอ่นที่เราจะสามารถสังเกตเห็นได้จากใบหน้าของเขานั่นเอง มูดแฟงไกอาหรือรู้จักกันในชื่อคุโรซาวะ เป็นพ่อบ้านของตระกูลแฟงไกอา ในปี 2008 คุโรซาวะได้ทำตามคำปฏิญาณของเขาในฐานะผู้ช่วยของไทกะ ในขณะที่เขาทำหน้าที่เป็นมือสังหารอย่างลับๆ เพื่อกำจัดมนุษย์ที่อาจจะสร้างสิ่งที่ปฏิวัติโลกขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาพยายามที่จะฆ่ามิโอะเพราะเห็นว่าเธอกำลังจะเป็นเหมือนกับควีนคนก่อน ไทกะปฏิเสธความจริงนี้และได้เนรเทศคุโรซาวะออกไป อย่างไรก็ตามเมื่อคุโรซาวะพยายามที่จะฆ่าโทโทแฟงไกอา เขาก็ถูกทำลายลงโดยคาเมนไรเดอร์คิบะ ความสูง 238 เซนติเมตร น้ำหนัก 200 กิโลกรัม แขนของเขาจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในซีสตาร์แฟงไกอา ลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ของเขานั่นก็คือนกกระจอกเทศ และแฟงไกอา ในปี 1986 เขาได้ตกเป็นเป้าหมายของยูริ แต่เขาก็ได้เอาชนะเธอได้และเกือบจะฆ่าเธอได้อยู่แล้ว แต่มายะก็ได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้และพยายามที่จะฆ่าเขา และแฟงไกอาจึงจำเป็นจะต้องหลบหนีไปและรอเวลาล้างแค้น ต่อมาในปี 2008 และแฟงไกอาก็ได้พัฒนาความสามารถในการเพิ่มจำนวนของตนเอง และได้จัดการกับคู่ต่อสู้ของเขาด้วยกองทัพร่างโคลนของตน จนกระทั่งพวกเขาทั้งหมดถูกทำลายโดยคาเมนไรเดอร์คิบะ ความสูง 218 เซนติเมตร น้ำหนัก 147 กิโลกรัม เขามีความเร็วที่ยอดเยี่ยมและใช้ดาบและปืนพกเป็นอาวุธ ชื่อจริงของแรดแฟงไกอาอ้างอิงถึงชื่อของโรคระบาดที่มีชื่อเดียวกัน ซึ่งเริ่มแรกแพร่กระจายโดยสัตว์ฟันแทะ ลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ในตัวของมันนั่นก็คืออีกา ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นมันได้จากบนหัวของเขา โพลาแบร์แฟงไกอา มันมุ่งเป้าไปที่มายะในปี 1986 หลังจากเธอถูกถอดถอนตำแหน่ง แม้ว่าจะมีท่าทีที่ขี้ขลาดแต่มันก็ได้พิสูจน์ตนเองว่ามันมีพลังที่มหาศาล และสามารถเอาชนะคิบะในร่าง Emperor Form ได้ แม้ว่ามันจะพ่ายแพ้ต่อการต่อสู้ของดับเบิลไรเดอร์อย่างอิกสะและคิบะ ความสูง 230 เซนติเมตร น้ำหนัก 280 กิโลกรัม มันมีความเร็วที่ไม่ธรรมดา สามารถยิงเข็มออกจากปากของมัน และสามารถกวัดแกว่งดาบขนาดใหญ่ได้ โดยลวดลายของนกที่ซ่อนอยู่ของโพล่า Fangire ก็จะเป็นเช่นเดียวกับกิลลี่ Fangire เนื่องจากชุดของเขาได้รับการย้อมแมวมาจากกิลลี่ Fangire ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และตอนนี้ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで、ずっとずっとこんな時が続くと思っていたのに。